อ้าว
เน็ตเน็ตพี่กากเปล่า
โอ้ในกูกากเหรอ อุ้ย เฮีย <laughs> เฮ้ยน้อง
บวม
โอ้ ยาวเหมือนกันนี่เก้านิ้วนี่หว่า โอ้โหโป่งชี้กลางนางก้อยครบเลยนี่มึงนี่ โอ้ย โอ้ยอ่ะกูก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> บวมไหนเฮ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ stream เหรอครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้ทำคลิปครับไม่ได้ทำอะไรเลยคุยเฉยครับ
พี่ stream เหรอ
ไม่ได้ทำคลิปเลยแต่ไม่เหลือ
ไม่ไม่ได้ทำครับไม่ได้เป็นสตรีมมงสตรีมเมอร์อะไรครับไม่ได้เป็นนะเป็นอะไรกันทำทำ
ดีครับพี่
ไม่เหลือ
อะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่อุ้ยขายครีมเหรอ
ไลฟ์
ขายอะไรอะขายอะไรอะ
สบู่
เป็น
สบู่ใช้ยัง
ยังครับ
ยังครับ
อ๋อเพิ่ง
ไม่อะ
อ
ซื้อเหรอ
ยังยัง Shopee อีสั่งอะมีออเดอร์อยู่
เขากลัวฟันซีเคร็ตรึเปล่าครับ
ซื้อซื้อซื้อที่ไหนครับซื้อที่ไหน
มันมีอยู่พี่ในตาม ติ๊กต็อก ไอ้ Shopee ทั่วไปเลย Shopee ทั่วไปเลยครับ
ใช้ใช้ใช้แล้วบอกได้ไหมว่าคงขาวขึ้นหรือยังมันมันมีสรรพคุณเลย ฟันแทงไม่เข้าหรือยังไง
เอ่อมันหน้าครับหน้าสำหรับหน้าใสครับ
อ๋อหน้าใสไร้สิว อ๋อเอ้ยแล้วใช้ใช้เขาเห็นเขาใช้แล้วหน้าหน้าดีขึ้นปะ
ผมก็ผมก็ลองใช้อยู่อยู่ครับ
อ๋อเอ้ยใช้ใช้แล้วบอกต่อได้ไหมครับมันดีบอกต่อได้ไหม
ได้ครับ
กี่บาทกี่บาท
เอ่อก้อนก้อนร้อยแปดบาทครับ
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ใครพูดเฮียอะไรโคตรเฮียวะน้อง
อะไรครับ
ไม่มีใครพูดอะไรโคตรเฮียปะวะ
ดาโอน พ่อไอ้เหี้ยไม่เพื่อนครับ
เอ้ยโอ้ ยใจเย็นน้องใจเย็น <laughs> ใจเย็น ใจเย็น
ด่าพ่อไปเลยพี่
เออ
กวนตีน
โอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นพอหายใจฮัดชิวไม่ทันแล้วน้อง
พี่พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่อยู่สุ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 
อะไรครับ
อยู่สุอยู่สุ
ไม่ได้ยินครับพี่
อยู่สุอยู่สุ
ยูทู
ไอ้เหี้ยสุดเนี่ย ไม่เป็นไร
สุรินสุริน
อ๋อครับคนสุรินทร์ครับ
สุรินเหมือนกันเหรอ
ไม่ครับผมเป็นคนนครครับ
เมื่อ
นครในนครใน
นคร
นครศรีธรรมราชครับ
เฮ้ยนุกนครชัยเอ
นครศรีธรรมราช คนใต้ครับผมคนใต้ครับ
คนใต้ครับ
คนใต้เฮ้ยคนใต้จริงใจนี่
จริงใจครับ
ใจครับ
จริงใจจริงป่ะ
จริงใจ
ใจดีครับใจดีครับ
จริงป่ะนี่
จริงอ่ะ
เอ้ยเอาเอาสบู่ซื้อมากี่ก้อนเนี่ย
ซื้อมา
ไม่พี่พี่แล้วพี่ต้องไปเสิร์ชหาเลยพี่สบู่ไอไอ
ไม่ไม่ซื้อซื้อมากี่ก้อนซื้อมากี่ก้อน
เฮ้ยคนไตนี่คนใต้
เอ่อ
ซื้อมาสามก้อนให้เพื่อนสองก้อนเลยครับ
อ่ะเพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนใช้ครับ
เพื่อน
เนี่ยผมใช้อยู่พี่
เอ้ยเราให้เพื่อนข้างๆใช้ด้วยสิเราอย่าหลอกคนเดียวเดี๋ยติดหลอกคนเดียวอ่ะเราให้เพื่อนข้างๆใช้ด้วย
ระวังระวังสะดุ
ไม่ ผมผมสั่งไม้เลยพี่
ระวังสบู่ตกนะ
สั่งสั่งแล้ว
เนี่ยพี่มันไม่ใช้เนี่ย
สบู่ตกนี่ซวยเลยอะ
เนี่ยเนี่ยหน้าตาเขาดีนะในข้างๆเนี่ย ถ้าเข้าไปนี่ถ้าเข้าเข้า
พี่ พี่เอาจบแล้ว
นี่ถ้าเข้าแดนหนึ่งนะเข้าแดนหนึ่งนะเจ้าหญิงเลยนะเนี่ย หน้าอ่อนนะเดินเข้าไปนี่หน้าอ่อนนะ เนาะ
พี่เนี่ยเมื่อกี้ผมผมโดนปัดยาวๆเลยพี่
โดนโดนปัดยาวๆเลย
ครับ
ทำไมอ่ะเน็ตไม่ดีอ่ะเปล่าวะหน้าตาเราก็ดีนี่
ครับ
ตาแดงๆนะดูดมาปะเนี่ย
ไม่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน้องใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ไม่อะ
รู้ รู้มือ
ไม่อะผมไม่ดูดครับผมไม่ดูดยาผมไม่มั่ว
พี่พี่ พี่
ไม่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 เรา
ยาเสพติดครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
แต่ตาแดงๆนะ
ผมว่าผมนอนดึกครับ
อ๋ออ๋อบาเลนบาเลน
ผมเป็นนักฟุตบอลครับไม่มั่วยาเสพติดครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยน้องเยี่ยมเลย เตะเตะบอลนี่เตะเตะขาคนหรือว่าเข่าลอย
เตะขาคนแล้ว
เออเตะเตะทั้งบอลเตะทั้งขาเลยครับ
เราเราเล่นสุดเราเล่นเล่นเล่นตำแหน่งไหน
ผมเล่นเล่นได้ทุกตำแหน่งครับยังยกเว้นประตูครับ
อุ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย
<laughs> ยกติดยังได้ครับยก
ยกติดกันยังได้ครับ
ไอ้ประตูนี่ทำไมมันเขา
เตะปากจ๊อบอะ
ประตู เขาทำไมเขาใส่ถุงมือเขาไม่ใส่ถุงยางอ่ะ
<laughs>
ไม่อะพี่ถุงยางมันลื่นไงถุงมือมันเหนียว
อ๋อไม่ถ้าใส่ถุงยางมือจะเป็นอย่างนี้ ไอ้แล้วแล้วทำไมไอ้ไอ้กรรมการนี่เขาใส่ชุดดำวะน้อง
ว่า
มันเป็นสไตล์ครับ
ไม่ครับถ้าใส่ชุดดำก็จะไปงานศพ
อ๋อใช่งานศพ
สงสัยทุกเรื่องเลย
โอ้ย
<laughs> อย่าครับอย่า
พอเขาเขาเป่าเสร็จแล้วก็ไปเลยครับอัน
ไอ้เมื่อวานดูดูดูแมตช์ลิเวอร์พูลป่ะดูลิเวอร์พูลไหม เชียร์เชียร์ทีมอะไรก่อนเอางี้ก่อนนะเชียร์ทีมอะไรป่ะ
ผมเชียร์ทุกทีมเลยครับทีม
เชียร์ทุกทีมยกเว้นลิเวอร์พูลกู ใช่ไหมมึงจะพูดคำนี้ใช่ไหม ข้างๆเชียร์อะไรเนี่ย
เชียร์อะไร
เชียร์แมนยูครับ
เชียร์แมนยู
พี่อะ ขวาตีนอีก
<laughs>
ไปไปไปกูไม่อยากเห็นหน้าแล้วไปไป
เอ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไป
ใจเย็น